ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่สามธันวาจนถึงวันที่สิบเก้ามกรากิจกรรมนี้เพียงแค่กดคลิกสุ่มใต้ล่างคลิปเท่านั้นนะครับจะมีลิงก์กิจกรรมให้เดี๋ยวมาดูกันจะได้กี่บาทกิจกรรมนี้สายฟรีห้ามพลาดมีสิทธิ์สุ่มได้ทุกคนกิจกรรมนี้มีจำนวนจำกัดสุ่มได้ห้าบาทตอนนี้เดี๋ยวมาถอนกันดีกว่าจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ต ได้ไหมกดคลิกถอนไปแล้วไม่ถึงหนึ่งวิเงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเรานะ
สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoTo FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับแอปหาเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ต อีกแล้ว เป็นแอปที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาสามารถถอนได้ทันที เดี๋ยวมาดูสามารถถอนได้จริงไหม ตรงนี้ขอน่าจะแยกเป็นอีก อี พี เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ต มันจะสามารถถอนได้ไหม แล้วก็เส้นทางการดาวน์โหลด ดาวน์โหลดจากไงจากไหนนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ก็เป็นแอป Cat Grove นะ เออ ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะ สำหรับใครที่จะทำการเล่นบอกไว้ก่อนนะ iOS ไม่มีนะ มีแค่ Android แล้วก็คลิปนี้ผมไม่ฟันธงจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ไหม อ่ะ กดคลิกตามเข้าไปก่อนนะ ก็จะได้รับเงินอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เฮ้ย อะไรจะเยอะขนาดนี้ อ่ะ กดคลิกรับไปได้เลยนะ สำหรับใครที่ถอนไปก่อนผมเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกัน สามารถถอนได้จริงไหมนะครับ ใครที่เล่นก่อนผมเนี่ยก็คลิกตามเขาไปก่อนนะครับ อาจจะขึ้นหน้าจอมืดนิดหน่อยนะ อาจจะขึ้นหน้าจอมืดนิดหน่อยนะ สำหรับใครที่จะทำการเล่นก็จะมีการถอนตั้งแต่ หนึ่ง บาทนะ จนถึง ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ จะสามารถถอนได้ไหม เดี๋ยวผมใส่เบอร์ ทรูมันนี่ Wallet เข้าไปก่อนนะครับ จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรอีกหรือเปล่า กดคลิกบันทึกไปเลยนะ ถ้าถอนได้เนี่ยผมโอเคเลยนะ ได้ไหม เฮ้ย ไม่ได้นะ ต้องขออภัยด้วยนะ ขึ้นหน้าจอสีดำนะครับ ก็คือ จะต้องทำการดูวิดีโอ เฮ้ย ดูวิดีโออีกแล้ว <laughs> ดูวิดีโออีกแล้วนะครับ ประมาณ สิบ ครั้งนั่นเองนะครับ เงื่อนไขของเรานั่นเองนะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราดูวิดีโอไปสักหนึ่งครั้งหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า คะแนนจะขึ้นไหม เหรียญจะขึ้นไหมนะครับ เพื่อนๆต้องไปพิสูจน์เอาเองละกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า น่าเล่นไหมทุกคน กดคลิกกาออกได้เลย ปุ่มกาออกอยู่ตรงไหนเนี่ย มีปุ่มกาออกไหมอ่า มีปุ่มกาออกอยู่นะครับ กดคลิกกาออกอีกครั้งนะครับ เออ อ่า กดคลิกกาออกได้ได้ไหมได้ไหม อ่า ได้อยู่นะครับ บวกเพิ่ม สองร้อยเก้าสิบ เหรียญนะ แอปที่แล้วนะ ก็เราดูวิดีโอไปแค่ประมาณ สี่ ครั้งเอง แต่รอบนี้ดูไปแค่ สิบ ครั้งเองก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะทำการเล่นคลิปนี้ ผมบอกเลยไม่ฟันธงน่าจะสามารถถอนได้จริงไหม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้เดี๋ยวมาดูกันว่าการหาคะแนนเป็นยังไงใครที่เล่นก่อนผมก็เม้นหน่อยละกันนะว่าถอนได้จริงไหมเออตอนนี้เราคัดลอกชื่อไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาวางใน แอป Play Store ของเรากันดีกว่านะอ่าวางเลยนะทุกคนกดคลิกคัดลอกมาได้เลยนะคัดลอกแล้วก็วางนะ Cash Grove นะ Cash C A H H นะวรรค G R O W นั่นเองนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ ก็จะขึ้นแบบนี้นั่นเอง รับเงินก้อนโตทดลองก่อนเปิดตัวนั่นเอง แอปนี้เป็นแอปทดลองก่อนเปิดตัวนั่นเอง ใครที่จะทำการเล่นนะ ก็ต้องลองพิจารณาดูดีๆ แล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะทำการเล่นนั่นเอง เลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะ ก็คนเล่นไปประมาณแสนกว่าคนแล้ว โอ้โห แสนกว่าคนแล้วนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะไปพอสมควรนะ ใครมองว่าไม่คุ้มก็ไม่ต้องเล่นนะ ใครมองว่าคุ้มก็ลองไปเล่นดูได้แล้วกันนะ มีตัวอื่นอีกไหมเนี่ย ก็เป็นหน้าแอปนั่นเองที่เราจะลองกดไปลองดูนี่นี่พวกนี้เป็นประมาณนี้นะ มีแอปอื่นอีกไหมมีน่ามีนะ อ่ะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปที่ตัวเกมกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราจะต้องทำการดูวิดีโออีก เก้า ครั้งนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ดูวิดีโออีก เก้า ครั้งถึงจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ หนึ่ง บาทนะ บอกไว้เลย หนึ่ง บาทนะครับ ถ้าเป็นการถอน ห้าพัน บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทนะ ผมไม่ฟันธงนะว่าจะสามารถถอนได้ไหม เพราะการถอน ห้าพัน บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท เป็นสิ่งที่ง่ายมากๆนะทุกคน เพราะการหาคะแนนแป๊บเดียวนะครับ เราก็บวกเพิ่มเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะครับ แป๊บเดียวจริงๆนะ แล้วก็การหาคะแนนง่ายเกินไปนะครับ การหาคะแนนง่ายเกินไปในการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet และมีขั้นต่ำแค่หนึ่งบาทด้วยก็ต้องลองดูนะว่าจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้หรือเปล่านะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่อยากเล่นก็ค้นหาตามนี้ได้เลยไม่มีลิงก์ให้นะครับสำหรับใครที่จะร่วมเล่นกิจกรรม ทรูมันนี่ Wallet เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป เจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ